สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Love Novel Channel by Nuch มาติดตามพร้อมกันนะคะว่าวันนี้สาวตะวันของเราจะมาสร้างวีรกรรมอะไรเพื่อป่วนหัวใจเพลย์บอยหนุ่มอย่างปิยภัทรอยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ เมธาวีสั่งให้รถที่บ้านมาส่งเธอที่หน้าบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เป็นเหมือนอาณาจักรของตระกูลรัชตสุภาค เธอสืบมาแล้วว่าปิยภัทรจะเข้ามาที่นี่ทุกวันหลังจากที่เขาแวะดูงานที่บริษัทในเครืออื่นๆ เนื่องจากเขามีธุรกิจมากมายหลากหลายประเภทที่จะต้องไปดูแลและจัดการ แต่จะต้องกลับเข้ามาทำงานที่ตึกนี้ ซึ่งจะเป็นเหมือนศูนย์กลางของธุรกิจในเครือข่ายของเขา หรือจะเรียกว่าศูนย์บัญชาการก็คงจะไม่ผิดนัก หญิงสาวหันไปสั่งคนรถให้รอจนกว่าเธอจะทำธุระเสร็จ จากนั้นก็เดินเข้าไปที่ตึกด้วยความมั่นใจ บรรยากาศภายในบริษัทนี้ก็เหมือนออฟฟิศอื่นทั่วไปมีเสียงโทรศัพท์ที่ดังมาไม่ขาดสาย เสียงผู้คนคุยกันจอแจตั้งแต่เช้า แต่เมื่อตะวันเดินเข้าไปภายในอาคาร ทุกคนต่างก็จ้องมองมาที่เธอ ด้วยความสวยและความเซ็กซี่ที่โดดเด่นของเธอ ถึงแม้ว่าเธอจะสวมใส่เสื้อผ้าลำลองที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่ก็เป็นของแบรนด์เนมชื่อดังที่ล้วนแล้วแต่ราคาแพงมาก ซึ่งบ่งบอกถึงรสนิยมของผู้ที่สวมใส่ได้เป็นอย่างดี หญิงสาวขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นของผู้บริหารด้วยความมั่นใจจนเดินมาถึงหน้าโต๊ะทำงานของวิริยา เลขาของชายหนุ่มพร้อมกับแจ้งความจำนง ฉันมาขอพบนาย เอ่อ คุณปิยภัทรค่ะ ไม่ทราบว่านัดไว้ล่วงหน้าหรือเปล่าคะ เปล่าค่ะ ถ้าอย่างนั้นดิฉันต้องรายงานให้เจ้านายทราบก่อนค่ะ รอสักครู่นะคะ ได้ค่ะ ฝากบอกเขาว่าเมธาวีต้องการพบ วิริยาต่อโทรศัพท์เข้าไปภายในห้องของเจ้านาย พร้อมกับแจ้งว่าคุณเมธาวีต้องการที่จะเข้าพบเขาอนุญาตให้เธอเข้าไปได้ พร้อมทั้งขอกาแฟสองที่อีกด้วย หญิงสาวไม่รอช้า เธอเปิดประตูเข้าไปในห้องทำงานของเขา และพบว่าเขานั่งรอเธออยู่ที่โต๊ะทำงานขนาดใหญ่ ปิยภัทรสวมใส่เสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อน และสวมทับด้วยเสื้อสูทยี่ห้อดังสีน้ำเงินเข้ม ที่ตัดเย็บด้วยความประณีต โดยที่ไม่ได้ผูกเนคไท แถมยังปลดกระดุมลงมาสองเม็ดเผยให้เห็นแผงอกที่เต็มไปด้วยมัดกล้าม เชิญนั่งครับคุณตะวันคุณมีธุระอะไรครับ ถึงได้ให้เกียรติมาหาผมถึงที่นี่ด้วยตัวเอง เมธาวีเดินมายืนกอดอกอยู่หน้าโต๊ะทำงานของเขา ฉันต้องมีธุระที่จะพูดกับนายอยู่แล้วไม่งั้นจะไม่เหยียบมาที่นี่อย่างแน่นอน ฉันจะมาถามว่านายต้องการอะไรกันแน่ถึงได้ไปยื่นเงื่อนไขบ้าบอนั่นกับพ่อของฉัน คุณรู้เรื่องนี้แล้วเหรอ ความต้องการของผมผมบอกพ่อคุณไปหมดแล้วแทนที่คุณจะเสียเวลามาถามผมถึงที่นี่คุณควรกลับไปถามพ่อของคุณจะง่ายกว่า นายไม่ต้องพูดโยกโย บอกฉันมาตามตรงดีกว่าว่านายต้องการให้ฉันมาทำงานเป็นเลขาของนายทำไม ทั้งที่ก็มีคนคอยทำหน้าที่นี้อยู่แล้ว นายมีแผนการชั่วร้ายอะไรกันแน่บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ปิยพัฒน์ยังไม่ได้ตอบคำถามของอีกฝ่ายเพราะเป็นช่วงจังหวะที่เลขาของเขาเข้ามาเสิร์ฟกาแฟพอดี เขารอจนเธอเดินกลับออกไปจากห้องแต่ก่อนที่เขาจะเปิดปากพูดอะไรตะวันก็พูดขัดขึ้นมาเสียก่อนเพื่อคาดคั้นที่จะเอาคำตอบจากปากของเขา นายยังไม่ได้ตอบคำถามของฉันเลยนะ หญิงสาวเดินเข้าไปโน้มตัวใช้มือทั้งสองข้างเท้าลงบนโต๊ะทำงานของชายหนุ่ม ทำให้สายตาของเขาอยู่ในระดับเดียวกันกับหน้าอกขาวนวลเนียนโดยที่หญิงสาวไม่รู้ตัว เพราะพยายามที่จะคาดคั้นที่จะเอาคำตอบจากเขาปิยพัฒน์จ้องมองหน้าอกของเธออยู่แบบนั้นโดยที่ไม่พูดอะไร จนหญิงสาวรู้สึกตัวว่าเขากำลังนั่งมองหน้าอกของเธออยู่ นายมองอะไร อิตาบ้าทะลึ่งจริงห้ามมองนะ ผมว่าแทนที่คุณจะมายืนโวยวายอยู่แบบนี้ คุณควรใจเย็นๆแล้วก็มานั่งคุยกับผมดีกว่านะ เมธาวีกระแทกตัวนั่งลงบนเก้าอี้ตรงหน้าเขาอย่างหงุดหงิดไม่พอใจ ผมแค่ให้คุณมาทำงานกับผมในตำแหน่งเลขาไม่เห็นจะยากเลยหรือคุณมีปัญหาอะไร เป็นเลขาแล้วทำไมจะต้องไปพักอยู่ที่บ้านของนายด้วยอีกอย่างนายก็มีเลขาของนายอยู่แล้วนี่ งานของคุณวีเยอะมากจนทำคนเดียวไม่ไหวเนื่องจากผมมีธุรกิจหลากหลายประเภทผมก็เลยตัดสินใจที่จะหาคนมาช่วยงานของเธอและคุณก็เพิ่งจะเรียนจบมาจากเมืองนอกยังไม่ได้ทำงานอะไรจะอยู่นิ่งเฉยทำไมกันมาทำงานกับผมน่ะดีแล้ว แล้วทำไมฉันจะต้องย้ายไปอยู่ที่บ้านของนายด้วย มีเลขาที่ไหนต้องไปค้างอ้างแรมอยู่ที่บ้านของเจ้านายกันบ้างล่ะ ที่คุณต้องไปอยู่บ้านผมก็เพราะว่าผมต้องการให้คุณไปดูแลผมอีกอย่างผมมักจะเอางานกลับไปทำที่บ้านตอนกลางคืนบ่อยๆเวลาผมต้องการความช่วยเหลือหรือสั่งงานคุณจะได้สะดวกไม่เห็นต้องคิดมากเลยหรือว่าคุณมีปัญหา ปิยพัฒน์ยิ้มให้เธอแต่หญิงสาวคิดว่ามันเป็นการยิ้มเยาะมากกว่า ทำให้เธอต้องกำมือแน่นเพื่อไม่ให้เผลอตั้นหน้าหล่อๆนั่นไปสักหมัดสองหมัด นี่ถ้าไม่คิดว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ในอาณาจักรของเขาแล้วก็ เธออาจจะตั้นหน้าเขาสักหมัดไปแล้วก็เป็นได้ เมธาวีเชิดหน้าตอบเขาอย่างไม่ยอมลดละ ปัญหานะไม่มีแต่ฉันไม่อยากทำงานกับนาย และก็ไม่อยากที่จะไปอยู่บ้านของนายด้วยเข้าใจหรือยัง ปิยพัฒน์ยักไหล่เหมือนไม่ใส่ใจในสิ่งที่เธอพูด ถ้าในเมื่อคุณไม่เต็มใจที่จะทำตามเงื่อนไขที่วางไว้ก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าข้อตกลงที่พ่อของคุณทำไว้กับผมเป็นอันยกเลิก มันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อคุณสัญญาว่าจะจ่ายเงินให้พ่อของฉัน แล้วถ้าฉันจะเบี้ยว คุณจะทำอะไรฉันได้ ชายหนุ่มไม่พูดอะไร เขาก็แค่ยกหูโทรศัพท์ไปหาใครคนหนึ่ง เมธาวีถึงกับตาโตเมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดโต้ตอบกับทางฝ่ายโน้น คุณลาเชน ผมปิยพัฒน์ ผมอยากให้คุณยกเลิกการโอนเงินเจ็ดร้อยล้านบาทให้คุณวิชยะตามที่ผมสั่งไปเมื่อวานนี้ เนื่องจากเขาไม่สามารถทำตามข้อตกลงที่ได้ตกลงกับผมเอาไว้ และคำสั่งนี้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง นอกจากผมจะเป็นคนยกเลิกคำสั่งนี้ด้วยตัวเอง หญิงสาวโกรธมาก เธอรีบตัดสายนั้นทิ้ง ก่อนที่จะกระแทกเสียงใส่เขา ก็ได้ ตกลง ฉันจะยอมทำตามเงื่อนไขของนายทุกอย่าง แต่นายต้องอนุมัติเงินช่วยเหลือพ่อของฉันตามที่ตกลงไว้แต่แรก ก็ดี คุณไม่น่าเรื่องมากเลย ตกลงกันดีๆแบบนี้ก็จบเรื่อง แต่เธอยังไม่มีทีท่าว่าจะยอมกลับไป ในเมื่อคุณหมดธุระแล้ว จะอยู่ที่นี่ต่อไปทำไมอีก กลับไปได้แล้ว เพราะว่าผมเองก็มีนัดเหมือนกัน แต่เมธาวียังคงปักหลักอยู่ที่เดิม พร้อมกับยืนยันกับเขา ฉันจะไม่ยอมก้าวเท้าออกไปจากห้องนี้เด็ดขาด ถ้านายยังไม่โทรไปยกเลิกคำสั่งอายัดเงินช่วยเหลือธุรกิจของพ่อฉัน แต่ยังไม่ทันที่ใครจะได้พูดอะไรกันต่อ ซินดี้นางแบบสาวคู่ควงคนล่าสุดของเขาก็เดินเข้ามาในห้อง พร้อมกับกอดจูบเขาโดยไม่เกรงสายตาของเมธาวี ซินดี้คิดถึงคุณมากเลยรู้ไหมคะพัดหน้าด้าน นี่เธอว่าใคร เธอเป็นใคร และเข้ามาทำอะไรในห้องนี้ ซินดี้กระชากเสียงถามออกไปอย่างไม่พอใจ ตอนแรกหญิงสาวจำหน้าของตะวันไม่ได้ เพราะว่าวันนี้เธอไม่ได้แต่งหน้าเหมือนเมื่อคืน และที่ถามออกไปแบบนั้น ก็เพราะว่าผู้หญิงคนนี้สวยโดดเด่น โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งเครื่องสำอางใดๆ ที่สำคัญ เข้ามาอยู่ในห้องทำงานตามลำพังสองต่อสองกับปิยพัฒน์ ที่ใครต่างก็รู้กิตติศัพท์ของเขาดี ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้มากแค่ไหน เธอคงจะต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองเอาไว้ และจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาแย่งเขาไปจากเธอได้เป็นอันขาด แต่สำหรับเมธาวีแล้ว เธอจำแม่นางแบบคนนี้ได้ตั้งแต่แรกเห็นเลยทีเดียว หรือว่านี่คือแฟนคนล่าสุดของเขา ดีล่ะ ฉันคิดแผนแก้เผ็ดนายได้แล้ว จากนั้นก็พูดออกไปอย่างไว้ตัว ฉันจะเป็นใคร ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องบอกให้เธอรู้ แล้วเธอล่ะเป็นใคร กล้าดียังไงมาจับมือถือแขนแฟนของฉันอย่างหน้าด้านไร้ยางอายแบบนี้ นึกว่าใครที่ไหน ที่แท้ก็คุณเมธาวีนี่เอง สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรที่นี่คะ ฉันจะมาทำอะไร มันก็เป็นเรื่องของฉัน คนอื่นไม่เกี่ยว แต่ก่อนอื่น ช่วยออกไปยืนห่างตัวเขาก่อนได้ไหม ซินดี้ผละออกจากตัวปิยภัทรด้วยเกรงสายตาของอีกฝ่าย และยังไม่แน่ใจว่าหญิงสาวจะมีความสำคัญกับชายหนุ่มมากน้อยแค่ไหน แต่ก็ยังไม่ยอมออกไปจากห้อง ยังคงยืนอยู่พร้อมกับส่งสายตาตัดพ้อไปที่ชายหนุ่ม เมธาวีส่งยิ้มหวานและเดินเข้าไปหาปิยภัทรพร้อมกับนั่งลงบนตักเขาและกอดคอของเขาเอาไว้ เธอจูบแก้มของชายหนุ่มและพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนอ้อนอ่อนหวานแถมยังเรียกชื่อเขาด้วยความสนิทสนม ไหนคุณบอกว่าจะพาตะวันไปทานอาหารกลางวันยังไงล่ะคะพัดตอนนี้ตะวันหิวแล้วนะ เมื่อไหร่จะไปกันได้สักที ตอนแรกปิยภัทรเองก็รู้สึกแปลกใจกับท่าทีที่เปลี่ยนไปของเธอ แต่เขากลับชอบสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่ และการที่ได้ใกล้ชิดกันแบบนี้ทำให้เขาได้กลิ่นหอมของแป้งเด็กที่เธอใช้มันช่างกระตุ้นเร้าความต้องการของเขาจนแทบจะระงับใจตัวเองไว้ไม่อยู่ในการที่จะซุกไซซอกคอหอมกรุ่นของเธอ แต่ยังยังก่อนเวลาที่จะทำแบบนั้นยังมีอีกเยอะตอนนี้ขอดูฤทธิ์ของคุณหนูเมธาวีก่อน ถ้าวันนี้ตะวันไม่ได้มาที่นี่ก็คงจะไม่รู้ว่าที่คุณชอบบ่นว่าเหนื่อยเพราะว่าทำงานหนักหรือว่าทำอะไรกันแน่ ตะวันบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าตะวันเป็นคนขี้หึงมากถ้าจับได้ว่าคุณนอกใจไปมีคนอื่นแล้วก็ ตะวันจะยิงทิ้งให้หมด เมธาวีพูดพร้อมกับเอามือลูบไล้ที่ริมฝีปากของชายหนุ่ม ก่อนจะปลายตาไปมองแม่นางแบบสาวเพื่อที่จะดูปฏิกิริยาของเธอ และก็ไม่ผิดหวังที่ได้เห็นแม่ซินดี้พยายามระงับอารมณ์ไม่ให้ร้องกรีดออกมา มือของเธอกำไว้แน่น คงจะกลัวอดใจไม่ไหวเข้ามากระชากตะวันให้ลงไปจากตักของนายปิยภัทร แล้วก็มานั่งลงแทนที่ซะเอง ดีโกรธมากแบบนี้ละดีจะได้ทะเลาะกันให้ตายไปข้างหนึ่ง ตะวันหิวแล้วล่ะค่ะเราจะไปกันได้หรือยังคะโอเคครับถ้าคุณหิวเราไปกันเลยก็ได้ แล้วผู้หญิงคนนี้ล่ะคะคุณจะจัดการยังไง ปิยภัทรหันไปพูดกับซินดี้ ซินดี้ก็อย่างที่แฟนผมบอกคุณว่าเขาเป็นคนขี้หึงมากเรื่องของเราก็ขอให้มันจบแค่นี้ละกันนะ ไม่ได้นะคะ คุณจะมาทิ้งซินดี้ง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะคะซินดี้ไม่ยอม แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง ถ้าคุณยังอยากที่จะมาตอแยกับผมไม่เลิกลาหรือว่าคุณอยากจะลองดีและไม่กลัวลูกปืนของตะวันผมก็ตามใจคุณนะ ปิยภัทรพูดพร้อมกับกอดหญิงสาวที่นั่งอยู่บนตักของเขาไว้แน่น คุณใจร้ายมากเลยนะคะพัด คุณมันเป็นคนที่ไม่มีหัวใจอย่างที่เขาพูดกันไว้ไม่มีผิด ซินดี้พูดพร้อมกับเดินกระแทกเท้าออกจากห้องไป ฮะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ เมธาวีถึงกับอึ้งเพราะมันผิดแผนที่วางไว้อุตส่าห์ลงทุนทำไปแบบนั้นก็เพราะคิดว่าแม่นางแบบนั่นจะมีความสำคัญสำหรับชายหนุ่ม หล่อนจะได้โกรธจนทะเลาะกับเขาให้ตายกันไปข้างหนึ่งแต่การกลับกลายเป็นว่าเธอมาช่วยให้เขาเลิกลากับหล่อนได้โดยง่ายแบบนี้ งั้นที่ลงทุนทำไปทั้งหมด มันก็เสียเวลาเปล่านะสิ แถมอีตาบ้านี่ยังมากอดเอาไว้อีก ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ ฉันบอกให้ปล่อยไง เธอพยายามที่จะแกะมือของชายหนุ่มที่กอดเธอไว้แน่น แต่เขากลับไม่ยอมปล่อย แถมยังกอดรัดหญิงสาวไว้ไม่ให้ดิ้นหนีไปไหนได้ พร้อมกับยื่นหน้าเข้ามาหา แต่ตะวันรู้ทันจึงเบี่ยงหลบ ปิยภัทรจึงทำได้แค่รังแกแก้มนวลเนียนของเธอเท่านั้น นายจะทำอะไร อย่าทำบ้าๆนะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงในฮาเลมของนาย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ ปล่อยก็ได้ พักรบก่อนละกัน ผมว่าเราไปทานอาหารกลางวันกันดีกว่า ผมเองก็รู้สึกหิวเหมือนกัน ใครบอกว่าฉันจะไปกับนาย ถ้านายหิวก็ไปหาอะไรกินเองสิ ก็ผมบอกคุณอยู่นี่ไง ที่จริงแล้วผมนัดซินดี้มาเพื่อที่จะไปกินอาหารกลางวันด้วยกัน แต่คุณไล่เธอกลับไปแล้ว นายกินข้าวคนเดียวไม่เป็นหรือยังไง หรือว่าต้องคอยให้คนป้อนข้าวนายแบบเด็กๆ ปกติผมก็กินคนเดียว มันน่าเบื่อไง ผมก็เลยชวนซินดี้มากินข้าวเป็นเพื่อน แต่คุณก็ไล่คนที่จะกินข้าวเป็นเพื่อนผมไปแล้ว ดังนั้นคุณจึงต้องเป็นคนทำหน้าที่นี้แทน หญิงสาวนึกขึ้นมาได้ว่าเขายังไม่ได้โทรไปยกเลิกคำสั่งอายัดเงินที่จะจ่ายให้กับพ่อของตนเอง อีกทั้งตอนนี้เธอเองก็เริ่มรู้สึกหิว คงต้องยอมไปกินข้าวกับเขาอย่างที่เขาบอก ตกลง ฉันจะไปกินข้าวกับนาย ปิยภัทรพอใจกับคำตอบของตะวัน จึงยอมปล่อยเธอให้เป็นอิสระ เขาฉุดมือเธอให้เดินออกจากห้องไปพร้อมกัน แต่ไม่ลืมที่จะบอกเลขาว่าบ่ายนี้เขาจะไม่เข้าบริษัท ถ้ามีอะไรเร่งด่วนให้โทรเข้ามือถือของเขาแทน หลังจากนั้นปิยภัทรก็หันมาถามหญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างตัวว่ามาที่นี่ได้ยังไง เมื่อได้รับคำตอบ เขาก็ให้เธอสั่งคนรถให้กลับไปก่อน กินอาหารกลางวันเสร็จเมื่อไหร่ เขาจะเป็นคนไปส่งเธอที่บ้านเอง เมธาวีจำต้องทำตามในสิ่งที่ปิยภัทรสั่งอย่างไม่มีทางเลือก ปิยภัทรไม่พูดพร่ำทำเพลง เขาฉุดข้อมือเธอแล้วเดินนำลิ่วไป เมธาวีจึงต้องกึ่งเดินกึ่งวิ่งเพื่อที่จะตามเขาให้ทัน เพราะอะไรเน่ะเหรอ ก็เขาขายาวกว่าเธอ แถมยังเดินเร็วอีกด้วย เธอหยุดยืนหอบหายใจเมื่อเขาพามาถึงที่รถ ปิยภัทรเปิดประตูรถให้เธอขึ้นไปนั่งในตอนหน้าคู่กับเขา จากนั้นก็เดินไปนั่งที่คนขับ และขับออกไปโดยที่หญิงสาวเองก็ไม่รู้ว่าเขาจะพาเธอไปที่ไหน และเขาเองก็ไม่ได้พูดอะไรกับเธอ จนเธออดรนทนไม่ไหวต้องหันไปถาม นี่เรากำลังจะไปไหน ผมนึกว่าคุณจะไม่ถามคำถามนี้กับผมแล้วซะอีก แต่เขาก็ยังไม่ให้ความกระจ่างกับเธออยู่ดี ว่าเขาจะพาเธอไปกินอาหารกลางวันที่ไหน เมธาวีก็ไม่อยากจะพูดกับเขา เลยคิดว่ากินที่ไหนก็ช่าง คอยดูนะ จะรีบกินรีบกลับบ้าน คิดได้ดังนั้นก็เลยนั่งเงียบมาตลอดทาง เมื่อปิยภัทรเลี้ยวรถเข้ามาในบ้านหลังใหญ่โตโออาทำให้เมธาวีมองสองข้างทางด้วยความสนใจ เธอคิดว่าบ้านของพ่อเธอหลังใหญ่แล้ว แต่บ้านหลังนี้ใหญ่กว่าบ้านของเธอมากนัก และนี่มันบ้านของใครกัน อิตาบ้าจะพาเรามาทำอะไรที่นี่ นายพาฉันมาที่นี่ทำไม ก็พามากินอาหารกลางวัน คุณหิวไม่ใช่เหรอ ผมก็หิวเหมือนกัน ลงมาเถอะ ที่นี่เจ้าที่ไม่ดุหรอกไม่ต้องกลัว ชายหนุ่มลงจากรถและหันไปมองหญิงสาวที่ก้าวลงจากรถแล้วเช่นกัน แต่ก็ยังไม่ยอมไปไหน เขาก็เลยเดินเข้าไปจูงมือเธอ เพื่อให้เดินตามเขาเข้าไปในบ้าน มาจับฉันไว้ทำไม ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ฉันเดินเองได้ แล้วนี่บ้านของใคร นายถือวิสาสะพาฉันเข้ามาในบ้าน เจ้าของเขาอาจจะว่าเราได้นะ เขาไม่ยอมปล่อยมือเธอ ไม่มีใครว่าอะไรหรอก อย่าห่วงเรื่องนั้นเลย เพราะเจ้าของบ้านหลังนี้ เขาอยากที่จะให้คุณมาอยู่ด้วย เธอหันไปมองหน้าเขาด้วยแววตาฉงนสงสัย ราวกับจะถามว่า แล้วนายรู้ได้ยังไงกัน แต่เธอได้ยินเสียงของผู้หญิงใจดีคนหนึ่งดังแทรกเข้ามาซะก่อน ทำไมวันนี้คุณพัดกลับบ้านเร็วล่ะคะ แล้วนั่นพาใครมาด้วยคะ ป้าวันครับ นี่คุณหนูเมธาวี และเขาก็หันมาบอกเธอ ตะวัน นี่ป้าวันแม่นมที่เลี้ยงดูผมมาตั้งแต่เล็ก คุณหนูเมธาวีนี่เอง ป้าไม่ได้เจอตั้งนาน โตขึ้นแล้วสวยมากเลยนะคะ สวยจนป้าจำเกือบไม่ได้ สวัสดีค่ะป้าวัน เรียกตะวันก็ได้ค่ะ หญิงสาวกล่าวทักทาย พร้อมกับยกมือไหว้ผู้สูงวัย ป้าวันรับไหว้หญิงสาวรุ่นลูกพร้อมรอยยิ้มที่อ่อนโยนปิยภัทรหันไปถามว่ามีอะไรให้เขากับหญิงสาวกินบ้าง ป้าวันบอกให้รอสักครู่ เธอจะรีบไปจัดการเตรียมอาหารมาให้ แต่เมธาวีปฏิเสธเพราะรู้สึกเกรงใจ และไม่อยากที่จะให้ผู้สูงวัยต้องมาเดือดร้อนวุ่นวายกับการจัดเตรียมอาหารให้เธอ และดูเหมือนอีกฝ่ายจะรู้ว่าหญิงสาวคิดอะไรอยู่ จึงยิ้มให้เธออย่างเอ็นดู ป้าวันรู้สึกถูกชะตากับหญิงสาวร่างบอบบางตรงหน้า ไม่ต้องเกรงใจป้าหรอกค่ะคุณตะวัน ป้าเต็มใจค่ะ ปกติป้าก็จะทำไว้อยู่แล้ว เผื่อคุณพัดจะกลับมากิน แต่คุณพัดไม่ค่อยจะได้กลับมากินฝีมือป้าสักเท่าไหร่ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวป้าจะไปบอกให้เด็กจัดอาหารให้ ขอบคุณมากค่ะ คุณรอผมอยู่ที่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวผมกลับมา จากนั้นชายหนุ่มก็เดินจากไป ปล่อยให้เมธาวีอยู่ตามลำพัง หญิงสาวเลยมีโอกาสมองสำรวจไปรอบๆห้อง ข้างนอกบ้านว่าสวยแล้ว เข้ามาในบ้านยิ่งสวยมาก การจัดตกแต่งบ้านบ่งบอกได้ถึงรสนิยมของผู้เป็นเจ้าของได้เป็นอย่างดี ข้าวของเครื่องใช้ รวมไปถึงเครื่องประดับตกแต่งทุกชิ้น ดูก็รู้ว่านำเข้ามาจากต่างประเทศทั้งนั้น อีตาบ้านนี่มีรสนิยมดีเหมือนกันนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และกลับมาพบกับความสุขและความบันเทิงแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ Love Novel Channel by Nuch คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ